สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คลิปที่แล้วเนี่ยนักเรียนเห็นหน้านิดนึงเห็นหน้าไหมฮะช่างกล้องเรา โอเคนะคลิปที่แล้วเนี่ยนักเรียนโทษทีนะตรงปลายคลิปเนี่ยสอนผิดไปนิดนึงมันจะต้องไออัชจารุน อัลอัชจารุครับ มันเป็นจัมตักซีรแต่ครูแก้ให้แล้วนะครับตอนท้ายคลิปครูแก้ให้แล้วเปลี่ยนจากเอกตอนแรกครูเข้าใจว่าเป็นเอกพจน์ลืมไปว่ามันเป็นจัมตักซีรแต่ในคลิปก็คือแก้เรียบร้อยแล้วอันนี้มาพูดให้ฟังอีกทีนึงเผื่อคนดูอื่นเนี่ยเขาดูแล้วเข้าใจว่าผิดก็โทรมาเพื่อนครูเนี่ยมีคลิปหนึ่งมันผิดไปนิดนึงก็โทรมาบอกโอเคนะฮะทำความใจกันอ่ะคลิปนี้เนี่ยครูจะมาบอกว่าจัมตักซีรเนี่ย5คำที่ครูจะเอาเนี่ยตลอดเทอมนี้เนี่ยจริงๆจัมตักซีรมีเป็นหมื่นเป็นพัน ครูจะเอาแค่5คำพอเมื่อไหร่ที่เราพูดถึงจัมตักซีรเมื่อไหร่ที่เรายกตัวอย่างเกี่ยวกับจัมตักซีรเมื่อไหร่ที่ครูออกข้อสอบเกี่ยวกับจัมตักซีรครูจะเอาแค่5คำนี้เท่านั้นอ่ะนักเรียนจดตามไปเลยนะฮะจดในหนังสือนั่นแหละครับคำที่หนึ่งเลยฮะจุนดุน เวลาเป็น พหูพจน์เป็นจูนูดุน แล้วก็อีกคำหนึ่งชาจารอตุน เป็นอัชจารุน คำว่าไบตุน เป็นบูยูตุน คำว่า <coughs> รอจูลุน เป็นริจาลุน ครูก็จะทำเป็นนี้สระซ้อนหมดเลยนะฮะสุดท้ายคำว่า กอลามุน เป็นอักลามุน ดูนะฮะอันนี้เป็นคำพวกนี้ฝั่งนี้เนี่ยเป็นเอกพจน์ อันนี้แปลว่าทหาร หนึ่งคน ต้นไม้ หนึ่งต้น บ้าน หนึ่งหลัง ชาย หนึ่งคน ปากกาหนึ่งด้าม ทหารหนึ่งคนเพราะฝั่งนี้เป็นเอกพจน์ฝั่งนี้เป็นจัมตักซีรนะฮะ แปลเป็นไทยคือพหูพจน์ไม่มีรูปแบบมันไม่มีรูปแบบเพราะอะไร พหูพจน์มันมี3พหูพจน์มีพหูพจน์ชาย พหูพจน์ชายรูปแบบของมันก็คือขึ้นต้นด้วยอลิฟลามเป็นคำนามและลงท้ายด้วยอูหน้ากับอีหน้า พหูพจน์หญิง ขึ้นต้นด้วยอาลิฟลามเป็นคำนามลงท้ายด้วยอาตูหรืออาตีหรือไม่ก็อาตุนกับอาติน ส่วนอีกหนึ่งพหูพจน์คือจัมตักซีร พหูพจน์มี3แบบพหูหญิงพหูชายไปแล้วเหลือจัมตักซีร มันเป็นพหูพจน์ที่ไม่มีรูปแบบ ไม่แน่ใจว่าอาจารย์สมนึกพูดไว้ตอนม.2 ว่ายังไงนะ เป็นพหูพจน์ที่ไม่มีรูปแบบเพราะถ้าพหูชายมันจะมีอูนากับอีนะพหูหญิงมันจะมีอาตุนกับอาตินแต่พหูพจน์จัมตักซีรเนี่ยมันไม่มีรูปแบบฮะ มันไม่มีรูปแบบในการจดจำต้องอาศัยการท่องจำเอาอย่างเดียวมันไม่มีวิธีการดูทีนี้ครูก็จะเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเป็นจัมตักซีรเมื่อไหร่ครูจะไม่ใส่อลิฟลามแต่ครูจะทำเป็นสระซ้อนโอเคนะฮะ เพื่อให้รู้ว่าหนึ่งอย่างน้อยมันเป็นคำนาม สองคือให้รู้ว่ามันเป็นจัมตักซีรโอเคนะครับ5คำนี้เท่านั้นฮะ เอาใหม่ทหารฝั่งนี้เป็นเอกพจน์ทหาร1คนต้นไม้1ต้นบ้าน1หลังชาย1คนปากกา1ด้าม ฝั่งนี้ก็จะเป็นหลายฮะเพราะเป็นพหูพจน์นี่ก็จะแปลว่าหลายทหารหลายคนต้นไม้หลายต้นบ้านหลายหลังผู้ชายหลายคนปากกาหลายด้าม โอเคนะฮะแบ่งแบบนี้นะ5คำนี้เท่านั้นจูนูดุนอัชจารุนบุยูตุนริจารุนอักลามุน5คำนี้นะครับทางหลอดทั้งเทอมนี้อะไรที่เกี่ยวกับจัมตักซีรจะมีแค่5คำนี้เท่านั้น จำให้ดีจดไว้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ไปหยุดค้างเอาเองแล้วกันนะนักเรียนไม่ไหวรอไปแล้วนะฮะลบก่อน เป็นในจดไว้แล้วกัน5คำนี้นะครับ ลบง่ายฮะนักเรียนไม่ต้องซีเรียสฮะ ต่อไป ได้เปิดหนังสือเลยนะฮะ ต่อไปในหนังสือหน้านี้ฮะหน้า5ครับ หน้า4เนี่ยเราเอาแค่ตัวอย่างของ รอฟด้วยกับดอมมาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างรอฟด้วยกับอาลิฟรอฟด้วยกับวาวรอฟด้วยกับอะไรก็ว่าไปเลยทีนี้รอฟด้วยกับ ดอมมามันมี4ที่ ทั้งหมดเนี่ยกว่าจะสอบเนี่ยนะฮะเดี๋ยวครูกะว่าจะสอบวันที่8กรกฎาคมนะฮะนักเรียน สอบเรื่องรอฟทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนกันจนถึงวันที่7วันพุธที่7นะครับผมครูจะมาอธิบายรอฟด้วยกับดอมมาเพราะเป็นเอกพจน์เป็นจัมตักซีรเป็นพหูพจน์หญิงเป็นมูดอเรียปกติ ทั้งหมดเนี่ยใส่ดอมมาทั้งหมดแต่เราจะมีวิธีสังเกตเอกพจน์ยังไงยัมตักซีรยังไงพหูหญิงยังไงมูดอเรียปกติยังไงและในรูปแบบในตัวอย่างที่อยู่ในหนังสือในหนังสือมาแล้วนะฮะต้องเรียนในหนังสือด้วยนะครับผม อ่ะตัวอย่างที่ครูยกให้6อันในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ6อันนั้นนะเป็นรอฟด้วยกับดอมมา นะฮะเป็นเอกพจน์ก็มีแต่หลักๆเลยจะเป็นเอกพจน์แล้วก็จะมีจัมตักซีรโผล่มา2คำก็คือจูนูดุนกับอัชจารุนต่อไปนักเรียนเปิดไปที่หน้า5นะครับ หน้า5ในเขียนอัลกวาอิดูนะก็คือกฎต่างๆแปลว่ากฎต่างๆนะอัลกวาอิดู กฎต่างๆของเขาเนี่ยนะฮะ แปลตามหนังสือไปเลยนะครับนะฮะวันนี้เราจะเรียนแค่ในนี้นะครับอัลกวาอิดูแปลว่ากฎต่างๆเขาขึ้นต้นในนี้ว่าอัลอิอารอบูเนี่ยเขาให้ความหมายเป็นภาษาอาหรับไว้นะฮะนักเรียน ความหมายเป็นภาษาอาหรับไว้นะครับ ก็อัลกวาเขาเขียนอัลกวาอิดู กฎต่างๆที่เกิดขึ้นจากที่เราเรียนตะกี้มีกี่กฎอะไรบ้างไปดูกัน นะ อันที่หนึ่งก็ให้ความหมายของเอียรอไว้นะครับอัลเอียรอบูนักเรียนดูในหนังสือเขาเขียนว่าอัลเอียรอบู เรารู้ความหมายแล้วแหละตะกี้ภาษาไทย แล้วดูภาษาอาหรับเขาเขียนว่าตักยีรุลอาวาคิริล ตักยีรุล อาวาคิริ ลิอิคติลาฟิลอิคติลาฟิ ลิอิคติลาฟิลอาวามิล ใส่สระไปด้วยนะฮะ อัลยาอาราบูตักยีรุลอันนี้ตัวสุกูนนะฮะยาอียายีนะตักยีรุลอาวาคิริลอิคติลาฟี อาวามิลี อะไรอัดดาคิลาตี อะไรฮาลับซอนเอาตักดีรอน การเปลี่ยนแปลงอักษรท้าย ของคำนักเรียนแปลไปตามนั้นเลยนะฮะที่คือถ้าแปลตามตัวเนี่ยนะฮะนักเรียน เวลารวมเป็นคำมันจะไม่เข้าใจภาษาอาหรับนี้ก็ใช้สำนวนมานะฮะ การเปลี่ยนท้ายที่มีการขัดแย้งในการทำหน้าที่ ของมัน นะอาจจะตรงตัวหรือไม่ตรงตัวก็ตามเนี่ยเข้าใจไหมฮะนักเรียน อาจจะไม่เข้าใจนะการเปลี่ยนท้าย นะ ที่มันมีการขัดแย้งกันในการทำงานของมัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมาในรูปที่เป็นคำ เอาตักดีรอนหรือแบบที่กำหนดให้คือจะไม่เข้าใจถ้าแปลตามนี้แปลเปลี่ยนอย่างนี้แล้วกันนะครับการเปลี่ยนอักษรท้ายของคำไปตามตำแหน่งของมัน คือตำแหน่งของมันเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย ตักยีรเนี่ยแปลว่าเปลี่ยน อาวาคิรก็คือท้ายการเปลี่ยนท้ายคำนะอิคติลาฟิลอาวามินที่มันทำงานต่างกันที่มันทำงานต่างกันก็คือบางทีเป็นรอฟบางทีเป็นนัสบางทีเป็นจัรบางทีเป็นจัสเห็นไหมฮะ ตำแหน่งของมันเนี่ยก็จะต่างกันการทำหน้าที่ของมันเนี่ยต่างกันการเปลี่ยนอักษรท้ายที่มันทำหน้าที่ต่างกันอัดดาคิละอะไรฮะก็คือภายในของมันเนี่ยรับอักษรอัตตักดีรอนแบบเป็นคำตรงตัวหรือก็แบบกำหนดให้ก็ตาม ทีนี้นักเรียนเอาแบบนี้การเปลี่ยนนักเรียนตามนี้อันนี้ให้รู้ว่าใส่อักษรท้ายยังไงแล้วกันทีนี้เวลาแปลให้มันเข้าใจเนี่ยเรียนตามนี้นะครับการเปลี่ยนอักษรท้ายของคำ ไปตามตำแหน่งของคำนั้นๆที่เราแปลกันไว้นะฮะนักเรียนการเปลี่ยนอักษรท้ายของคำไปตามตำแหน่งของคำนั้นๆ แค่นี้พอ โอเคนะฮะการเปลี่ยนอักษรท้ายของคำอันนี้ความหมายภาษาอาหรับของเขาแต่ความหมายภาษาไทยเราเอาอย่างของเราที่เราเข้าใจกันการเปลี่ยนอักษรท้ายของคำต่างๆคำที่ว่าคืออะไร คำกริยากับคำนาม การเปลี่ยนอักษรท้ายของคำไม่ว่าจะเป็นคำนามหรือคำกริยากริยาที่ว่าคือมุดอริยะ ไปตามตำแหน่งตำแหน่งก็มีอะไรรอฟนัสยัดยัสของคำนั้นๆคำคำเดียวกันเวลาตำแหน่งเปลี่ยนเครื่องหมายต้องเปลี่ยน นะฮะแต่ถ้าคนละคำกัน แต่อยู่ตำแหน่งเดียวกันอาจจะเครื่องหมายก็คนละเครื่องหมายเหมือนกันก็ได้อย่างเช่นทวิพจน์กับเอกพจน์ ทวิพจน์กับเอกพจน์อยู่ตำแหน่งเดียวกันคือรอฟ ใส่คนละเครื่องหมายโอเคนะฮะ เพราะมันจะมีความแตกต่างกันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ให้จำไว้ว่าตำแหน่งเปลี่ยนเครื่องหมายต้องเปลี่ยนต่อให้เป็นคำคำเดียวกันก็ตามโอเคนะครับอ่ะอันที่สอง อันที่สองนะครับเขาพูดถึงอัลอาฮวาลุลลตีตะตริลอาคิรีเนี่ยแปลตามนะอัลอาฮวาลุลลตีตะตริลอาวาคิรกะลิมาติลมุอรบะตีอัรบะอุนฮิยะ แปลตามตัวไปแล้วกัน อัลอาฮวาลุ สภาพต่างๆเนี่ย อัลอาฮวาลุลลตีตะตรี ตะตาริลกะลิมาติลมุอรบะ อาศัยสระนะฮะ มุอรบะตีเนี่ยอัรบะอุน อัรบะแปลว่าสี่ เฮียคือว่าเฮียคือ อัลอาฮวาลุลตีตะตาริกะลิมาติลมุอรบะ อันนี้ตะตารีแปลว่าตามเนี่ยนะสภาพต่างๆซึ่ง คือสรุปง่ายๆนะเรียน สภาพต่างๆของเอียรอบเนี่ยมีอยู่4ชนิด สภาพต่างๆซึ่งมันมีการตามกันมาของคำต่างๆที่เราเอียรอบกันเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงอักษรท้ายคำต่างๆที่มันเปลี่ยนอักษรท้ายเนี่ย สภาพต่างๆของคำที่เปลี่ยนอักษรท้ายเนี่ย มันจะมีอยู่4ตำแหน่ง อันนี้แปลสรุปนะ สภาพต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มันมีมาเนี่ย จากคำต่างๆที่มันมีการเปลี่ยนอักษรท้ายเนี่ย จะมี4ตำแหน่งด้วยกันหรือพูดง่ายๆก็คือ การเปลี่ยนอักษรท้ายของคำเนี่ยเมื่อกี้เอียรอบคือการเปลี่ยนอักษรท้ายของคำไปตามตำแหน่งใช่ไหมฮะรายการเปลี่ยนอักษรท้ายของคำเนี่ยเปลี่ยนได้4ตำแหน่ง หรือพูดง่ายๆก็คือเอียรอบมี4ตำแหน่ง จบไหมฮะง่ายๆสั้นๆถ้าตามนี้เนี่ยโอ้โหก็จะยาวเดี๋ยวก็จะไม่รู้เรื่องเอาถ้าจดเป็นคำๆเนี่ยนะฮะมันต้องมารวมแล้วก็ เหมือนเรามีวัตถุดิบต่างๆนะฮะแล้วเราก็จับรวมไอ้พวกนี้มารวมแล้วก็มาแกงได้หม้อหนึ่งเนี่ยแล้วก็กินแต่ถ้ากินทีละอย่างอ่ะ ถามว่ากินพริกกินข่ากินตะไคร้อ่ะลงไปในท้องอ่ะ มันก็กลายเป็นต้มยำในท้องนี่แหละแต่ถ้าเราเอาไอ้อุปกรณ์ไอ้วัตถุดิบต่างๆ ingredients ต่างๆเนี่ยมาประกอบกันอ่ะมันก็จะกลายเป็นสิ่งใหม่ขึ้นเหมือนกันฮะถ้านักเรียนแปลเป็นคำ กับจับมารวมกัน กลายเป็นแกงแต่ถ้ากินทีละอย่างกินข่าตะไคร้กินพริกแกงกิน นู่นกินนี่แต่ถามว่ากลืนลงไปมันก็กลายมันก็ไปเป็นนะเนี่ยแต่ถามว่ามันกลมกล่อมแล้วมันรู้ไหมว่านักเรียนกินแกงอะไรไม่รู้หรอกแต่ว่าไอ้วัตถุดิบพวกเนี้ยมันก็อยู่ในแกงนั่นแหละเหมือนกันครูเอาไอ้คำพวกเนี้ยมารวมกัน แล้วก็กลายเป็นแกงหม้อหนึ่งให้นักเรียนกินได้สบายๆแล้วกันนะครับโอเคไม่ต้องซีเรียสไว้ทำไมครูไม่แปลทีละคำแปลทีละคำได้ฮะแต่เดี๋ยวเวลาทำมาไปรวมกันมันจะงงจะไม่เข้าใจกินทีละอย่างแล้วมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่โอเคลงไปในท้องมันก็กลายเป็นแกงเหมือนกันอ่ะ การเปลี่ยนอักษรท้ายของคำตามตำแหน่งเนี่ยเขาเรียกว่าเอียรอบเนี่ยกาลิมาติลมอรบะเนี่ยคือคำที่มันเปลี่ยนอักษรท้ายเนี่ย จากสภาพต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะที่มันเกิดขึ้นตะตะหรือที่มันมีมาเนี่ยมันแบ่งเอาได้4อย่างพูดง่ายๆคือเอียรอบการเปลี่ยนอักษรท้ายของคำเนี่ยเปลี่ยนได้4ตำแหน่งด้วยกันอารบะอนแปลว่า4เฮียมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง อัลรอฟอูประธาน ที่บอกไว้ สองอันนัสบุกรรมแต่เรายังไม่ได้เรียน สามอันจารุ สี่อันจัซมุ นี่ฮะ1 2 3 4 1 2 3 4นะฮะ แล้วเขาก็แปลว่าอันยัสมุวัตุซัมมาอัลวาอุลอิอรอบในหนังสือนะฮะก็จะเขียนวัตุซัมมาอัลวาอุลอิอรอบซึ่งทั้ง4อย่างเนี่ยจะถูกเรียกว่าชนิดต่างๆของการอิอรอบ หรือจะพูดง่ายๆก็คืออิอรอบเนี่ยมี4ชนิดน่าเรียนครูแปลตามหนังสือไปก่อนรอฟนัสจัรจัซ นะฮะแล้วเขาก็เขียนว่าจัรเนี่ยมันมี2ชื่อแต่มีอัลคอฟดูด้วยนะฮะนักเรียน จัรเนี่ยมันมี2ชื่อ มันมีอัลคอฟดูด้วยแต่ครูเอาจัรแล้วกันเรียกง่ายดิคอฟดูมันเรียกยาก สองตัวนี้มี2ชื่อแต่เอาตัวเดียวกัน นะฮะครูเอาตัวนี้ตัวเดียวอันนี้กาทิ้งไปเลยไม่เอา รอฟนัสจัรจัร แล้วเขาก็บอกว่าในหนังสือต่อว่าวัตุซัมมาอัลวาอุลอิอรอบซึ่งทั้ง4อันเนี่ยถูกเรียกว่าชนิดต่างๆของอิอรอบชนิดต่างๆของการเปลี่ยนอักษรท้าย นะฮะวัตุซัมมานักเรียนแปลหนังสือวัตุซัมมาอันวาอุลอิอรอบแปลว่า จะถูกเรียกว่า แล้วกัน ชนิดต่างๆ ของ เอียรอบ ของการเปลี่ยนอักษรท้ายนะฮะถ้าทับศัพท์ก็คือเอียรอบ ของเอียรอบ อิอรอบแปลเป็นไทยคือของการเปลี่ยนอักษรท้าย ทั้ง4ชนิดนี้ถูกเรียกว่าชนิดต่างๆของอิอรอบชนิดต่างๆของการเปลี่ยนอักษรท้ายมีรอฟมีนัสมีจัรมีจัสเราจะเรียน4เรื่องนี้ฮะเทอมนี้ทั้งเทอมฮะ จบแค่นั้นพอรอฟแปลว่าประธาน บอกไปแล้วรอฟความหมายโดยตรงที่เป็นภาษาไทยไม่มี แต่เวลาแปลเป็นไทยคำที่ใกล้เคียงที่สุดในการทำความเข้าใจคือคำว่าประธานแต่ถามว่าถูกต้องไหม 100% ไม่ถูกต้อง 100% ฮะแต่ว่าเข้าใจง่ายที่สุด 100% ฮะโอเคนะฮะ ชนิดต่างๆทั้ง4อันนี้ถูกเรียกว่าชนิดต่างๆของอิอรอบแปลตรงนี้นะฮะวัตถุซัมมาต่อไปบรรทัดที่3นะครับที่มีดอกจัน3อันนะฮะ ที่มีดอกจัน3อันนะครับนักเรียน กำลังแปลตรงนั้นอยู่นะครับในกรอบนะฮะหน้า5นะครับดอกจันที่3นะครับ ดอกจันที่3อาลามาตุลอิอรอบ อัสลียะอัรบะอุนอาลามาตุลอิอรอบ อัสลียะ เดิมๆเนี่ย เครื่องหมายต่างๆของอิอรอบเนี่ยเดิมๆเนี่ยอันนี้แปลว่าเดิมๆนี่แปลว่าเครื่องหมายของการเปลี่ยนอักษรท้ายเนี่ย30ได้นะ เครื่องหมายต่างๆของการเปลี่ยนอักษรท้ายเนี่ยเดิมๆเนี่ยมี4เครื่องหมายอัรบะอุนใช่ไหมฮะเขาเขียนว่าอัรบะอุนมี4เครื่องหมาย เครื่องหมาย ของการเปลี่ยนอักษรท้ายเดิมๆเครื่องหมายของการเปลี่ยนอักษรท้ายเดิมๆเนี่ยมี4เครื่องหมาย ลายมือหมอนะฮะนักเรียน เครื่องหมายต่างๆของการเปลี่ยนอักษรท้ายเดิมๆแล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยเดิมๆเนี่ยหลักๆก็ได้ เดิมๆเนี่ยมี4เครื่องหมายด้วยกัน มีอะไรบ้างฮะ อัดดอมมะ อัดดอมมะตุก็คือดอมมะครูทับศัพท์ไปเลยแล้วกัน2อัลฟัตวัลฟัตฮะตุนักเรียนดูตามหนังสือนะก็คือฟัตฮะ3อัลกัสรอตุก็คือกัสรอ4ก็คืออัสสุกูนูก็คือสุกูน เรียนดูนะฮะ ดอกจันที่3เนี่ยเขามีบรรทัดที่2นะครูกำลังจบบรรทัดแรกนะดอกจันที่3อยู่นะฮะเครื่องหมายต่างๆเนี่ยของการเปลี่ยนอักษรท้ายเนี่ยของการเอะรอบเนี่ยเครื่องหมายต่างๆของเอะรอบเนี่ยเดิมๆก็มี4เครื่องหมายมี4ตำแหน่งแล้วก็มี4เครื่องหมายด้วย มีรอฟนัสจัรและจัซอันนี้คือตำแหน่ง และแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันก็จะมีเครื่องหมายของมันเขาบอกว่าและเครื่องหมายเดิมๆของเอะรอบเนี่ยมันก็มี4เครื่องหมายฮะ ก็คือดอมมะ ฟัตฮะกัสรอแล้วก็สุกูล เนี่ยดูนะฮะในเรียนรู้ไหมดอมมานี่เป็นของใครดอมมาของรอฟนักเรียนเขียนไปเลย ฟัตฮะของนัส กัสรอของจัร สุกูลของจัซ เรียงกันตามตำแหน่งของมันเลยตำแหน่งที่1ก็ตรงกับเครื่องหมายที่1ก็คือดอมมะดอมมะเป็นเครื่องหมายเดิมๆของรอฟ ฟัตฮะเป็นเครื่องหมายเดิมๆของนัสตำแหน่งที่2กัสรอเป็นเครื่องหมายที่3ของจัรสุกูลเป็นเครื่องหมายหลักๆเดิมๆของจัสในตำแหน่งที่4 4เครื่องหมาย4ตำแหน่งลงตามนี้นะฮะดอมมาฟัตฮะกัสรอสุกูลหมดยังในเครื่องหมายภาษาอาหรับเครื่องหมายภาษาอาหรับมีแค่นี้แหละครับนักเรียนมีสับดูอีกตัวหนึ่ง รอฟดอมมาอันนี้เครื่องหมายหลักนะครับแต่มันมีเครื่องหมายรองอีกมันมีเครื่องหมายเดิมๆแล้วก็เครื่องหมายใหม่ๆอีกเดี๋ยวมันจะมีเข้ามาเพิ่มอีกเป็นลูกสมุนของมันนะฮะ อีกบรรทัดหนึ่งไม่ต้องไปยุ่งแล้วนักเรียนข้ามมาเลยนะครับ อีกบรรทัดหนึ่งเนี่ยครูแปลให้ฟังเรียนจดตามไปเลยแล้วครูไม่เขียนบนกระดาษละวะยานูบุอันฮาอาลามาตุนอุครอตุสกิรุฟีมาวาดิอิฮาวะยูนูบุอันฮาอาลามาตุนอุครอตุซักอะไรนะตัซกุรุฟีมาวาดิอิฮาประโยคนี้แปลว่า และเครื่องหมายอื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้แทนได้ซึ่งจะกล่าวในบทต่อๆไป และยังมีเครื่องหมายอื่นอีก ที่มาทำหน้าที่แทนเนี่ย ยานูบูเนี่ยแปลว่าแทนอันฮาเนี่ยแปลว่าเครื่องหมายนี่พอกลับไปที่เครื่องหมายและยังมีเครื่องหมายอื่นเครื่องหมายรองเครื่องหมายหลักคือ4ตัวนี้ใช่ไหมฮะ และแต่ละเครื่องหมายหลักมันก็จะมีเครื่องหมายรองอื่นๆอีกที่มาทำหน้าที่เดียวกับมันเนี่ยนะครับซึ่งจะถูกกล่าวไว้เนี่ยในบทต่อๆไปโอเคนะครับประโยคนี้แปลว่าอย่างนี้นะและจะมีเครื่องหมายอื่นอีกที่มาทำหน้าที่แทนในเครื่องหมายหลักเนี่ย ซึ่งจะถูกกล่าวไว้ในบทต่อไปแต่ณบรรทัดเนี่ยเขาแค่ให้นักเรียนรู้ไว้ว่า ตำแหน่งมี4ตำแหน่งมีรอฟนัสยัดยัสเครื่องหมายก็มี4เครื่องหมายแต่เป็นเครื่องหมายหลักๆเครื่องหมายเดิมๆเดี๋ยวมันจะมีเครื่องหมายรองกับเครื่องหมายใหม่เข้ามาอีกก็คือรอฟในดอมมานัสในฟัตฮะยัรกัสรอยัซสุกูลอันนี้คือเครื่องหมายหลักและจะมีเครื่องหมายรองเครื่องหมายอื่นๆมาทำหน้าที่แทนแบบเดียวกันกับมันอีกในบทต่อๆไปโอเคนะครับบรรทัดสุดท้ายครับ เขาบอกไว้ว่า บรรทัดสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าอัลรอฟโอวันนัสบู <coughs> อัลรอฟโอวันนัสบูเนี่ยทั้งรอฟและนัส จดให้หน่อยแล้วกันนะ อัลรอฟโอวันนัสบูดอกจันที่4นะครับบรรทัดสุดท้ายในกรอบหน้า5นะครับ อัลรอฟโอวันนัสบู ทั้งรอฟและนัสเนี่ย <coughs> ยัชตาริกานีฟิลอัสมาวัลอัฟอานียัชตาริกานีใช้ร่วมกัน ฟิลอัฟอาลีวัลอัสมาอีใช่ไหมฮะ ฟิลอัสมาก่อน ทั้งรอฟและนัส รอฟแปลว่าประธาน นัสแปลว่ากรรมตรงข้ามกันนักเรียนจำแค่นี้แต่เรายังไม่ได้เรียนนะพูดไว้ก่อน ทั้งประธานและกรรมเนี่ยทั้งรอฟและนัสเนี่ยยัชตาริกานี่แปลว่าใช้ร่วมกัน ใช้ด้วยกัน ฟิลอัสมาอีวัลอัฟอาลี ทั้งในคำนาม และคำกริยา ตำแหน่งรอฟและตำแหน่งนัสเนี่ยอันนี้พูดไว้ก่อนนะประธานจริงๆยังไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้อันนี้พูดไว้ก่อนไปให้มันครบๆไปทั้งประธานทั้งรอฟและนัสเนี่ยใช้ร่วมกันทั้งคำนามและคำกริยาหมายความว่าอะไรครับนักเรียนจำให้ดีนะหมายความว่าแบบนี้ ตำแหน่งรอฟเนี่ย คำนามก็ตกตำแหน่งรอฟได้ คำกริยาก็ตกตำแหน่งรอฟได้ เหมือนกันนัสตำแหน่งนัสซึ่งยังไม่ได้เรียน คำนามก็ตกตำแหน่งนัสได้กริยาก็ตกตำแหน่งนัสได้ทีนี้กริยามีกริยาอะไรแล้วบอกแล้วกริยามุดอริยะถูกไหมฮะแสดงว่ากริยามุดอริยะตกตำแหน่งรอฟได้กริยามุดอริยะตกตำแหน่งนัสได้คำนามทั้งหมดเอกพจน์ทวิพจน์พหูพจน์พหูพจน์ชายพหูพจน์หญิงพหูพจน์ยำตักซีรตกตำแหน่งรอฟได้ตกตำแหน่งนัสก็ได้เป็นประธานก็ได้เป็นกรรมก็ได้ทั้งคำนามและคำกริยาตกตำแหน่งประธานก็ได้ตกตำแหน่งกรรมก็ได้ ในที่นี้คือเขาว่าใช้ร่วมกันของเขาคือแบบนี้โอเคนะครับ นี่ความหมายของอันนี้เขา ต่อไปทีนี้มันจะมีแยกนักเรียนไอ้จัดกับจัสเนี่ยมันจะแยก ไอ้จัดกับจัสเนี่ยมันจะแยกดูนะฮะนักเรียน <coughs> คลิปนี้ยาวนิดนึงวันจัรรูเนี่ย วันจัรรู ยัคตัซู ยัคตัซู บิลอัสมาอี ตำแหน่งจัรเนี่ยใช้ได้เฉพาะอันนี้แปลว่าใช้ได้เฉพาะ คำนาม แสดงว่ากริยาตกตำแหน่งจัรได้ไหมครับกริยามุดอริยะจะตกตำแหน่งจัรไม่ได้ โอเคนะฮะ เพราะตำแหน่งจัร เขาให้เฉพาะคำอะไรเท่านั้นนะคำนามเท่านั้น สบายไม่ต้องจำกริยาด้วยเอาแค่คำนามอย่างเดียวเหมือนกันครับอีกบรรทัดหนึ่ง กามายัคตาซูกามาแปลว่าเช่นกัน ยัคตาซู เฉพาะเท่านั้น เขายังไม่บอกอะไรนะฮะ ยัคตาซูอันจัซมู บิลอัฟอาลี ใช่ไหม เช่นกัน ตำแหน่งจัสเนี่ย เขาก็ให้เฉพาะ คำกริยาเท่านั้น กริยาคือมุดอริยะแสดงว่า ตำแหน่งจัสอันที่4นะจัสเนี่ยนะฮะ คำนามตกตำแหน่งจัสไม่ได้
รวยน่าเสียดาย
โอเคนะตำแหน่งจัสอนุญาตให้เฉพาะคำกริยามุดอริยะเท่านั้นโอเคนะฮะจะสลับกัน แต่ทั้งรอฟและทั้งนัสใช้ได้ทั้งคำนามและคำกริยาจัรได้เฉพาะคำนาม จัส ได้เฉพาะคำกริยามุดอริยะเท่านั้นโอเคฮะคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ